สวัสดีผู้ฟังธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพิจารณาธรรมะคำว่า ชรามรณะ ธรรมข้อนี้เป็นปลายทางของปฏิจจสมุปบาทสายเกิด เพราะเมื่อมีชาติก็ต้องมีชรามรณะ ชราหมายถึง ความแก่ ความเสื่อม ความร่วงโรย ส่วนมรณะหมายถึง ความตาย การดับสลายของรูปนาม ทั้งสองอย่างนี้เป็นสัจธรรมแห่งชีวิต ไม่มีผู้ใดจะหนีพ้นได้ ชราไม่ได้หมายถึงแค่ผมขาวหรือร่างกายเหี่ยวย่น แต่หมายถึงการเสื่อมสลายของทุกสิ่ง ทุกอารมณ์ ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ล้วนแก่ลง ล้วนเปลี่ยนไป ทุกขณะ มรณะก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนสิ้นลมหายใจ แต่มันเกิดขึ้นทุกครั้งที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งดับไป ทุกครั้งที่ความคิดหนึ่งสิ้นสุด ความตายก็เกิดขึ้นในใจเราแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า ชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสาสมุทัยโยโหติ หมายความว่า เพราะมีชาติจึงมีความแก่ ความตาย ความโศก ความร่ำไห้ ความทุกข์ทางกายและใจ และความคับแค้นในใจทั้งหลาย นี่แหละคือห่วงโซ่ของทุกข์ที่เริ่มจากอวิชชา ความไม่รู้ แล้วค่อยๆเสืบต่อกันมาจนถึงชรามรณะ แต่พระพุทธองค์มิได้สอนให้เรากลัวความแก่หรือความตาย ทรงสอนให้เราเห็นตามความจริง เพราะเมื่อเห็นความจริงว่าทุกสิ่งต้องเสื่อม ต้องดับ ใจก็จะไม่ดิ้น ไม่หลง ไม่ทุกข์ ชรามรณะจึงมิใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่สอนให้เรารู้คุณค่าของปัจจุบัน ทุกลมหายใจที่ยังอยู่คือโอกาสแห่งการรู้แจ้ง โอกาสที่จะหยุดการเวียนว่ายแห่งทุกข์ทั้งปวง เมื่อเราฝึกใจให้เห็นความเกิดดับตามจริง ใจจะไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลง จะยอมรับความแก่ ความเจ็บ ความตาย ด้วยใจที่สงบและรู้เท่าทัน ผู้ที่เห็นความตายตามจริง คือผู้ที่เริ่มพ้นจากความตาย เพราะใจนั้นไม่ยึดในสิ่งใด ไม่หลงในความมี ไม่กลัวความไม่มี เมื่อความเข้าใจนี้เกิดขึ้น วัฏฏะแห่งทุกข์ก็สิ้นสุดลง เหลือเพียงความสงบที่เรียกว่านิพพาน ความดับแห่งเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านพิจารณาความแก่ความตายด้วยใจอ่อนโยน เห็นมันเป็นธรรมดา มิใช่โศกนาฏกรรม แล้วใจจะค่อยๆคคลายจากความกลัว และเข้าถึงความไม่เกิดไม่ดับ ขอความสว่างแห่งธรรม